ค่ะ ค่ะ โอ้ โอ้ วันนี้ได้ S นะคะ แจกฟรีค่ะ คักมาก โอ้โห นี่ก็บีบิมบับนะคะนี่เหมือนแจกฟรีเลยอะ คนเยอะมากเลย
สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart มาแล้วนะคะ ไปเที่ยวชม ONE BANGKOK เปิดแล้วยิ่งใหญ่ระดับโลก ลงที่สถานี MRT ลุมพินีทางออก 1B นะคะ จะตรงกับประตู ONE BANGKOK พอดีเลยค่ะ
ONE BANGKOK ค่ะ วันนี้เรามา ONE BANGKOK เปิดวันแรกนะคะ
เพียงก้าวเข้าไปก็ตื่นตาตื่นใจแล้วล่ะค่ะ คึกคักยิ่งใหญ่ทั้งบรรยากาศเปิดร้านใหม่และผู้คนค่ะ
โอ้เขาดูอะไรกันคะเนี่ย
ขนาดยังไม่เต็มร้อยนะเนี่ย ก็แทบจะเดินไม่ถูกแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเราค่อยๆเดินไปดูด้วยกันนะคะ คงต้องกลับไปอีกที เพราะไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ ONE BANGKOK ยังมีที่ต้องเปิดตัวเพิ่มอีกเยอะเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวเราจะไปดูโมจินะคะ โมจิใหญ่จริงๆเลยค่ะ Grand Opening คือ 1 พฤศจิกายนนะคะ ร้านเปิดใหม่คึกคักค่ะ โอ้แกงกะหรี่นะคะ อาจิเคอรี่ <laughs> แกงกะหรี่ญี่ปุ่นเลยจ้า เราสาวกอยู่แล้ว <laughs> จะเป็นเลย เปิดใหม่เปิดใหม่
สอบถามก่อนได้นะคะแวะดูเมนูก่อนได้ค่ะ
ดีค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้ที่ร้านจะมีโปรโมชั่นเป็นหมูสามชั้นนะคะ ราคาปกติ 218 บาท วันนี้ลดเหลือ 139 บาทค่ะ
เทมปุระนะคะ โอ้ลูกค้าเยอะมากเลย อันนี้เป็นร้านซูรุฮะ ร้านขายยาญี่ปุ่นนะคะ นี่เลยซูรุฮะ ร้านขายยาญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ ร้านนี้ขายอย่างนี้ค่ะ โอ้ สนใจนะคะ มีเสียง มีเสียง
ขอแวะสักหน่อยนะคะ
อันนี้องุ่นไชมัสคัสของแท้นะคะ มาจากญี่ปุ่นนะคะ พวงเล็กๆนี่คือราคา 389 บาทนะคะ อร่อยแน่นอน มาชิมได้เนาะ นี่จัดไปนะคะองุ่นไชมัสคัสนะคะ ครับ
จากญี่ปุ่นชิมได้ค่ะ
มันเผา มันญี่ปุ่นเลยโห มันหวานญี่ปุ่นนะคะ ไซส์ L ราคา 79 บาทนะคะ
ใครที่ชื่นชอบขนมนมเนยญี่ปุ่นต้องมาที่นี่ค่ะ
มีเนื้อวากิวนะคะโอ้โห อันนี้เป็นของออสเตรเลีย อันนี้เปิดวันแรกนะคะ ก็จะคึกคักแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห ขนมขนม โอ้อันนี้ชิม อันนี้ชิม โอ้คึกคักสนุกสนานเลย โอ้โห ก็ขายดีนะคะ มันไก่ โอ้โห คนเยอะมากเลย เหมือนแจกฟรีเลยนะคะ สวยมากเลยอ่ะ แหนมเนืองบ้านก้อย เป็นฟู้ดคอร์ทนะคะ นี่ก็ขายดีอยู่แล้ว ชาตรามือ นี่วันนี้เปิดใหม่นะคะ ชาตรามือ ร้านคึกคักมาก โอ้โห นี่ก็บีบิมบับนะคะ เปิดใหม่นะคะ โอ้ แต่ละร้านนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ สตาร์บัคค่ะ พี่กรีน
จะไปร้านไหนในตึก Parade ไม่เจอมาดูบอร์ดนี้ได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ทุกร้านอ่ะ แบบสวยหมดเลยอ่ะฟู้ดเอส โอ้ยนี่แจกฟรีเหรอคะ อ๋อ
เป็นลายใหม่นะครับ
อ๋อ จ้า โอ้โหแล้วก็ต้องเดินมาสัก10 รอบเราจะได้10 กระป๋องนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ได้ S นะคะ แจกฟรีค่ะ
วันนี้เปิดวันแรก ONE BANGKOK คึกคักมาก นี่ขนาดช่วงกลางวันนะคะ สถานที่กว้างใหญ่ เดินจนหมดแรง เลยไม่ได้รองานช่วงค่ำ เสียดายจังเลยค่ะ พักหายเหนื่อยแล้ว เดินต่อกันค่ะ มีมุมแกลเลอรี่ให้ชมได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ
โอ้
หลงมาซอยนี้ทั้งซอยเจอแต่ร้านญี่ปุ่นค่ะ เดินไปเดินมาเจอร้านนี้ค่ะ
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล นี่ อาโอโมริ มีแอปเปิลพายโมริเขามีแอปเปิลเยอะนะคะเขาจะดังเรื่องของแอปเปิลพายกัน ช่อนี้เท่าไหร่เนี่ย <laughs> ชึบนี่ congratulation อ๋อนี่แบบมาแสดงความยินดีเปิดร้านใหม่อ๋อข้างในกำลังจัด นี่บิ๊กซีโอ้ น่ารักอ่ะ ชิวอ๋อ นี่วันนี้ กลับบ้านแล้วนะคะ One Bangkok
ONE BANGKOK เปิดแล้วนะคะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่กรุงเทพค่ะ ฝากกดกระดิ่งติดตาม Tong Na Nart ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ